สวัสดีนะครับคนที่ติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Soul Land นะฮะหรือว่าจอมยุทธ์ภูตถังซานนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก่อนนะครับ จะเจอลิงก์นี้นะครับ เราจะใช้นะครับตัวของ LDPlayer ในการเล่นนะฮะก็เครื่องที่เล่น LDPlayer ได้เนาะต้องมี2 core 4 thread นะครับแรมมีประมาณ4 จิกขึ้นไปนะครับการ์ดจอที่ LDPlayer นะครับสนับสนุนก็คือ การ์ดจอ NVIDIA GTX และ RTX นั่นเองนะครับ เข้ามาแล้วนะครับกดดาวน์โหลด LDPlayer ครับกดบันทึกไฟล์ครับ ไปที่ไฟล์ที่เราบันทึกมานะครับ เปิดมันนะครับ หน้านี้ให้กากบาทออกไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราจะมาติดตั้งนะครับ โดยที่กำหนดการติดตั้งเองนะครับ คลิกที่นี่นะ เลือกได E นะครับ เลือกได E นะครับ เห็นไหมผมว่าเลือกได E อยู่นะครับ คือได้กดติดตั้งตอนนี้เลยนะครับ จะติดตั้งไว้ที่ได C นะ แต่ผมเลือกได E นะครับ โอเค ติดตั้งตอนนี้ครับ หากคุณนะครับอยากต้องการติดตั้งไดไหนนะครับ ก็เลือกไดนั้นไปนะครับ เช่นได D นะครับ ก็เลือกได D ไปเนาะ อันนี้ผมเลือกได E นะครับ กดติดตั้งแล้วนะครับ เขาจะดาวน์โหลดไฟล์มาประมาณ 412 เมกโดยประมาณนะครับ หากเคยโหลดแล้วนะครับ มันก็จะไวแบบนี้นะ 412 เมกโดยประมาณนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ให้กดลองเลยครับ กดลองเลยแล้วเสร็จนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะประมวลผลว่าเครื่องเนี่ยมีประสิทธิภาพการทำงานแบบไหนนะครับ ใช้การ์ดจออะไรอยู่นะ เพื่อที่เขาจะแชร์นะครับ ตัวของ CPU นะครับ และก็ RAM และก็การ์ดจอนะครับ มายัง Emulator นะครับ LDPlayer นี้นะฮะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้านี้นะครับ ให้กากบาทตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วนะครับไปที่การตั้งค่านะครับ setting นะการตั้งค่านะครับ ปรับเลือกนะครับ CPU นะครับ เป็น 4 core นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ว่าสเปคของเครื่องของคุณเนี่ยจะมีเท่าไหร่นะฮะ ผมปรับเลือกนะครับ CPU ผมเลือกเป็น 4 core นะครับ RAM นะครับ เครื่องผมมี8 จิกนะครับ ผมจะแชร์ให้มัน4 จิกนะครับCPU 4 core นะครับ RAM ผมแชร์ให้มัน4 จิกนะครับ ส่วนกราฟิก ความละเอียดของภาพเนี่ยก็แล้วแต่ว่าการ์ดจอคุณเป็นอะไรนะครับ มาในส่วนของ การตั้งค่าโมเดลนะครับผมจะไม่เปลี่ยนนะครับตามนี้เลยนะครับโมเดลผมจะตามนี้นะครับการตั้งค่าเกมนะครับผมจะไปติ๊กตรงนี้นะครับ ใช้ frame rate สูงนะครับกดยืนยันนะครับ ใช้ frame rate สูงนะครับและกดยืนยันนะครับ การตั้งค่าเสียงไม่เปลี่ยนนะครับเครือข่ายไม่เปลี่ยนนะครับคีย์ลัดไม่เปลี่ยนพื้นหลังไม่เปลี่ยนนะครับการตั้งค่าอื่นๆไม่เปลี่ยนนะครับจากนั้นก็กดบันทึกการตั้งค่านะครับและก็กด Restart ตอนนี้ครับ Restart ตอนนี้ ประมาณไหนก็ปรับตามสเปคคุณนะครับ เรียบร้อยนะครับในการ ตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปนี้นะครับ Soul Land นะครับจอมยุทธภูตถังซานนะครับ เข้าไปล็อกอินก่อนนะครั้งแรกนะครับคุณจะต้องล็อกอินก่อนนะครับ หรือนะครับ หากไม่เข้าหน้านี้นะครับหากไม่เข้าหน้านี้ นะครับก็เข้าไปที่ Google Play ก็ได้นะครับ Google Play อันไหนอันนี้นะครับ System App นะครับเลือกของ Play Store นะครับ เปิดขึ้นมามันจะได้หน้านี้เหมือนกันนะครับเปิดขึ้นมาจะได้หน้านี้เหมือนกันนะครับกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ เราจะลงชื่อเข้าใช้โดยใช้ Gmail นะครับ Gmail ก็เป็น Gmail เดียวกับ มือถือของเรา Android นะครับ Gmail คุณ Gmail อะไรนะครับรหัสผ่านอะไรคุณก็กรอกไปนะครับ Gmail อะไรรหัสผ่านอะไรก็กรอกไปนะครับทีนี้ถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณสามารถสมัคร Gmail ได้นะครับโดยปุ่มนี้นะครับสร้างบัญชีแล้วก็ทำตามขั้นตอนเข้าไป นะครับสร้างบัญชีตามขั้นตอนเข้าไปนะครับหากไม่เด้งมาอย่างนี้นะครับกดใหม่นะครับ Play Store ใหม่นะครับ คือครั้งแรกมันจะเด้งหลุดๆหน่อยนะครับในการล็อกอินครั้งแรกนะครับ คือคุณก็กรอก Gmail ของคุณไปเนาะพอกรอก Gmail เสร็จนะครับ กดถัดไปนะครับและกรอกรหัสผ่านกดถัดไปนะครับ ยินยอมและยอมรับนะครับ ยินยอมและยอมรับนะครับ หากมีนะครับขั้นตอนที่บอกว่ายืนยันตัวตนผ่านมือถือนะครับให้กดยืนยันตัวตนผ่านมือถือด้วย พอล็อกอินได้นะครับให้ไปที่นะครับอันดับสูงสุดนะครับ อันดับสูงสุดฟรียอดนิยมนะครับและเลือก Soul Land นะครับ กดติดตั้งนะครับ ติดตั้ง จากนั้นนะครับรอนะครับการดาวน์โหลดไฟล์ 66 เมกนะครับโดยประมาณนะครับ 66 เมกโดยประมาณ นะครับ อันนี้รอทำการติดตั้งนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับให้กดตรงนี้นะครับกากบาทปิดนะครับเพื่อเข้าสู่หน้าหลักนะครับคุณจะได้ไอคอน Soul Land ขึ้นมานะครับ และทำการเข้าเกมนะครับเข้าเกมเลยนะครับ โอเคครับเราก็จะสามารถเล่นเกมได้แล้วนะครับนี่นะ นี่ ก็หวังว่าจะสนุกกับเกมนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ